สวัสดีค่ะ ในปัจจุบันคอนโดมิเนียมหรืออพาร์ตเมนต์เป็นอาคารหรือตึกที่มีผู้อยู่อาศัยร่วมกันเป็นจำนวนมาก โดยมีทั้งส่วนที่เป็นทรัพย์สินส่วนบุคคล และพื้นที่ส่วนกลางที่เป็นเจ้าของร่วมกัน เช่น ลิฟต์ ฟิตเนส สระว่ายน้ำ เป็นต้น ทำให้มีโอกาสเสี่ยงในการสัมผัสและแพร่กระจายของเชื้อโรคจากการใช้สิ่งของร่วมกัน วันนี้จึงมีข้อแนะนำเบื้องต้นสำหรับนิติบุคคลหรือผู้ดูแลอาคาร และผู้ที่อาศัยอยู่ในคอนโดมิเนียมหรืออพาร์ตเมนต์ในการป้องกันเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ดังนี้ค่ะ คำแนะนำสำหรับผู้ที่อาศัยอยู่ในคอนโดมิเนียมหรืออพาร์ตเมนต์หมั่นทำความสะอาดของใช้และพื้นที่ส่วนตัวด้วยน้ำยาทำความสะอาด เปิดหน้าต่างเพื่อระบายอากาศอย่างสม่ำเสมอ ล้างมือด้วยสบู่และน้ำหรือเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆ เลือกกินหรือซื้ออาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆ แยกกินเฉพาะอาหารของตนเอง ไม่ใช้ภาชนะร่วมกัน กรณีที่ต้องออกนอกห้องหรือที่พัก ควรสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง เปลี่ยนการใช้ลิฟต์มาใช้บันไดแทน เพื่อเลี่ยงสถานที่แออัด กรณีจำเป็นต้องใช้ลิฟต์ ควรจำกัดจำนวนคนเข้าใช้ในแต่ละครั้ง มีการกำหนดช่องยืนเพื่อรักษาระยะห่าง และหลีกเลี่ยงการหันหน้าเข้าหากันโดยตรง หลีกเลี่ยงการเข้าไปในสถานที่ที่มีผู้คนหนาแน่น รวมถึงเลี่ยงการสัมผัสโดยตรงกับสิ่งที่ผู้คนใช้บ่อยๆ เช่น ปุ่มกดลิฟต์ ลูกบิด ราวบันได และรักษาระยะห่างจากบุคคลอื่นอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตร ไม่ใช้มือสัมผัสกับใบหน้า ตา ปาก จมูก โดยไม่จำเป็น และหมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์อย่างสม่ำเสมอ เมื่อกลับถึงห้องให้รีบล้างมือด้วยน้ำสบู่ ทำความสะอาดเครื่องใช้ส่วนตัว เช่น โทรศัพท์มือถือ และทำความสะอาดร่างกายทุกครั้ง เพื่อช่วยลดการติดเชื้อได้ ควรปฏิบัติตนให้ถูกหลักสุขอนามัย และนอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอ สำหรับบุคคลที่เดินทางกลับจากพื้นที่เสี่ยง ควรเฝ้าระวังอาการตนเองอย่างใกล้ชิด หากมีอาการไข้ ไอ เจ็บคอ มีน้ำมูก หายใจเหนื่อยหอบ ให้สวมหน้ากากอนามัยและรีบไปพบแพทย์ทันทีค่ะ